ทีนี้ท่านั่งนี่ก็ นั่งพับเพียบวัดเราใช้มือประสาน องค์สุดท้ายเนี่ยเขาบอกให้เก็บเท้าใช้วิธีนั่งทับสังฆติแต่อย่าทับให้ตึง ถ้าทับให้ตึงเดี๋ยวจะมาดึงข้างหน้าถ้าเราไปปาดออกมานี่ ก็ จะเห็นเลยว่าเราไม่เรียบร้อยนะ แม้กระทั่งไปนั่งฉันนี่ก็เช่นเดียวกัน นี่วิธี นั่งแล้วก็วิธีห่มผ้าฝึกทีเดียวกัน อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาสวดมนต์ไปแล้วนั่งพักตัวเนี่ยต้องให้เอามือขวาเท้าใครโดยมากจะถนัดมือขวาเท้าข้างหน้า พลิกกลับแล้วก็จัดจีวร นะใช้วิธีพลิกกลับซ้ายขวา เหมือนกับที่ผมพลิก ในพระโบสถหรือในพระมณฑปจตุรมุขนะ ถ้าใครพลิกโดยที่มีกำลังไม่ต้องเท้ามือข้างหน้า ไม่ต้องเท้าแต่ถ้าเราต้องอาศัยกำลังช่วยนี่เท้าสองมือนะแล้วก็พลิกตัวนะ